ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง สร้างปรากฏการณ์แรงต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับ Lingling คองและออมกรณ์นภัสและบรรยากาศข้างหลังนี้ก็คืองาน fan meeting ครั้งที่ 2 ของทั้งคู่ Dear My Love LingOrm Fan Meeting 2024 ที่จัดใหญ่ขึ้นที่ Impact เมืองทองธานี มีแฟนคลับร่วม 4,000 คน เรื่องนี้ต้องขยี้มีไฮไลท์มาให้ชมกันค่ะ ไฮไลท์แรกคือ backdrop กิจกรรมต่างๆ หน้างาน ซึ่งคึกคักไปด้วยแฟนๆ ค่ะ ส่วน LingOrm ก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อมวลชนก่อนเริ่มงาน และอีกหนึ่งไฮไลท์คือห้องของขวัญที่แฟนๆ มอบให้หลิงออม มีทั้งห้องคู่และห้องเดี่ยว ก่อนทั้งคู่จะเปิดตัวบนเวทีด้วยการร้องเพลงคู่ ตามด้วยโชว์เดี่ยวของแต่ละคน ไฮไลท์ต่อมาคือแขกรับเชิญแต้วณฐพร พร้อมโชว์สุดฮอตร่วมกับสองสาว และเจมส์จิรายุ กับเพลงน่ารักน่ารักค่ะ และที่เป็นทั้งไฮไลท์และ big surprise คือการเปิดซีรีส์เรื่องใหม่ของหลิงออม เพียงเธอที่ทำแฟนๆกรี๊ดลั่นทั้งฮอลเลยค่ะ ปิดท้ายด้วยการถ่ายรูปรวม Goodbye Hi Bye Group Photo High Touch กับเจ้าความรักร่วม 4,000 คนที่มาเป็นไฮไลท์ของงานในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอกินน้ำหน่อยค่ะ เมื่อกี้กรี๊ดจนเสียงแห้งไปหมด โดยเฉพาะตอนที่เซอร์ไพรส์ประกาศว่าหลิงออมจะมีซีรีส์เรื่องใหม่คู่กันแล้ว ส่วนเรื่องโชว์ก็ดีงามไปหมด แล้วรอติดตามผลงานใหม่ๆ ปรากฏการณ์ใหม่ๆของหลิงออมกันนะคะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง